เมื่อวานเมื่อคืนนั่งถ่ายคลิปฉ่ำเวอร์นะคะ เตรียมงานสปอนเซอร์แบบฉ่ำมาก
วันนี้ลูกสาวสวยมาก พอแล้วค่ะ
โครงเพลงสุดโครงเพลงสุด
พอแล้วค่ะ อุ้ยวันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ความละหนึ่ง
พี่พี่ว่ายุงสวยปะ
ไม่ไหว
เดี๋ยววันนี้ลูกสาวจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ แม่สุขา
เหนื่อยมากเลยอ่ะ เจ็บอ่ะ
แม่
เจ็บอ่ะ
ทำไมหรอ
ปักชุดเจ็บ ยุเดินเฉย
แม่ข้าวมาแล้ว
ๆหายุ
ข้าวมาแล้ว
ทำยุทำแบบนี้อ่ะ
แม่สุ แม่สุที่หอยดองหรือเปล่านะ หนูอยากรู้จังเลยแม่สุไหน ใบให้หนูนิดนึงได้ไหมหนูอยากรู้จักแม่สุจังเลยค่ะ นั่นแหละหัวใจหมายถึงว่าแม่สุเขาทำใช่แม่สุหอยดองไหม หรือว่าแม่สุไม่อยากเปิดเผยตัวตนหนูอยากรู้จักมาก แม่สุอะ อยู่หน้าฮอเหรอ แรงอุ้ยพี่ปาร์ตี้สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปาร์ตี้ด้วยนะคะ เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ เพราะว่า กินเส้นเล็ก เดินง่ายๆ เป็นงานเล็กๆ ไม่เกี่ยวเลย ดองหัวใจแม่สุ หมายถึงว่าทำธุรกิจหอยดองใช่ไหม ถ้าเป็นแม่สุหอยดอง ทุกคนพิมพ์แม่สุค่ะ แม่สุ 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 แม่สุพิมพ์ค่ะ อ่ากราบแทบตักแม่สุ อืม ขอบคุณแม่สุนะคะ ที่เอ็นดูยุ้งนะ แล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นเมนหลักเป็นแม่หนูอีกหนึ่งคนนะคะ แม่สุค่ะ แม่สุเท่ากับเศรษฐีนี่อีกหนึ่งคน แม่สุ แม่กวางพี่ตี้ป๊าป๊ามามา
มหาราชินีแม่สุ
เออ มหาราณีแม่สุเกิดขึ้นแล้วอีกหนึ่ง ชุดประจำชาติเหรอ ใหญ่มาก ใหญ่แบบ คือล้นเวทีเลยอะจนครูเคียงบอก ยูว้าวออกก่อนนะลูกคือมัน มันเดิน finale แล้วมันเกินเพื่อนเกินราวอะต้องตัดออกเลยอะเพราะว่าพี่แบงค์เขาทำถึงเกินไง อืม จริงเป็นแบบนี้ จริงแบบนี้นะพี่แบงค์จริงนะ พี่แบงค์ทำถึงเกิน
แม่ค่ะ หนูเจ็บมือมากเลยค่ะ แบบว่ามันเจ็บมือไปหมดเลยอะค่ะแบบไม่มีไม่มีเออแบบ
ทำชุด
เหนื่อยจังเลย
แม่ติดแข็งนะแม่นะ
แม่คือแบบว่าหนูแบบ ยูมันเดินอย่างเดียว
เธอไม่ได้ปักค่ะพี่เอ๋ปักพี่เอ๋ปักค่ะ
ฉันทำค่ะฉันมีรูปค่ะ
เธอถ่ายรูปพี่เอ๋ทำ
แม่สู่ขา แม่สู่
พี่เอ๋ทำค่ะ
พี่แบงค์ตั้งแบงค์ตั้งใจมากเลยนะคะ ตั้งใจแบบสุดๆไปเลยอ่ะ
ไม่จริง
ยูแม่ฝากชุดด้วยนะลูกวันนี้ฝากความหวังไว้กับยูนะ
พี่เอ๋ทำค่ะ
นะคะ
ชื่อชุดอะไรคะ
ต้องเปย์พี่แบงค์ด้วยอุ้ยถูกใจจังเลยค่ะบิ๊กพี
ของไม่ได้อะ พี่เปอร์ไม่ค่อยมาเลยได้เสื้อลายดอกไปใส่อ๋อพี่เปอร์
ตอนเข้าลูกแป๊บนะคะ
พี่เปอร์
อันนี้นะ น่ารักจีซี
เพิ่งมาหาวันที่จะเนี้ย การแสดงนี่ แม่เพิ่งมาหาลูกเนาะเมื่อวานอะ
อะไรมาค่ะมาตลอดแต่เธออะเธอแบบกินข้าวเร็ว
มาก็มาดึก ไม่ มาก็มาดึกบอกให้มาเร็วๆทำหนูนอนดึกตีสามกลับไปทำรีวิวนอนตีสามทุกคน
ช่วงนี้ช่วงนี้เขาช่วง ช่วงนี้ช่วงนี้เฟมัสค่ะ
ค่อนข้างที่จะฮอตเหรอ
ช่วงนี้คุณโยเขาค่อนข้างที่จะฮอต
หยุมหยุมหยุม รอบนี้สำคัญไหมสำคัญ สำคัญนะ
เพราะว่าถือว่าเป็นเวทีรอบรอบเวทีใหญ่
แล้วพี่พิมจิก็ได้ชุด
พี่พี่กิฟเอาไส้อั่วมาให้แล้ว
อืม อ่าสำคัญทุกรอบค่ะใช่ จริงๆ วันนี้น่ามาดูนะเพราะมันเป็นงานคอสตูมแบบ ระดับชาติอ่ะมันเป็นงานคอสตูมเจ็ดเจ็ดจังหวัดระดับชาติอ่ะมันคุ้มมากเลยนะทุกคนเพราะพี่ๆเขาลงทุนกันบาง
ไลท์ดีกว่า
บางจังหวัดเป็นแสนๆอ่ะ
ไลท์ด่า
อืม
ไลท์ด่าอีนั่นก่อน
ไลฟ์จากยูเฟิร์น
บางจังหวัดที่ว่าก็คือเรา
อืม
ไม่ไลฟ์จากยูเฟิร์น ไลฟ์แข่ง
คือบางจังหวัดอะ ลงทุนเยอะมากจังหวัดยูก็แม่ฟินก็จัดเต็ม
บ้านไหนกาสนิททำงาน
ถ้ามาดูก็จะคุ้มค่ามาก
หมูทางปังเวอร์ไอ้สุดป่า ใช่แล้วเคยอดหนูแล้วครับ
อืม
แต่หนูว่ากินชิ้นนี้นะตอนนี้กินไม่ได้ ตอนนี้กินไม่ได้อันตรายอันตราย
อย่ามาพูดว่าเป็นไม้กวาดหยากไย่ได้ไหมเสียใจนะ
ใครพูด
จริงไม่ได้นะ เป็นของหลวงเลยนะคะ
ใครพูดบอกให้ตบปากตัวเองสามครั้ง
ขอบคุณค่ะ
แม่บอกรถเมล์สายแปดอ๋อ
แม่ฟิล์มโพสแม่ฟิล์มโพส
แม่ฟรีเหรอ ใช่ วันนี้ไม่มีน้ำมหัศจรรย์ไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นมีแต่สวดมนต์เพราะว่า ครูบาอาจารย์เนาะคน
สายตาไวมากเลย
แม่มี
ใครแต่งหน้าให้คะ
ผ่านค่ะ
ใครไม่ spoil บอส spoil เอง
จบ
เก็บดีนัก กรุงเทพมันเก็บดีนะ
spoil เลย
spoil เลย
ลงเลย
ไม่แม่เห็นเต็มเลยนะ
กูสาไปแอบไข่ไข่
พี่แบงค์พี่แบงค์ก็สาไปแอบเก็บชุดเอาผ้าคลุม แล้วทุกจังหวัดก็ลงกันบุ้มบุ้มเป็นงานสตูยิ่งใหญ่ กรุงเทพหรอ เก็บดีนักใช่ไหมเจอเลยตุ้ม
วัน
เก็บดีนัก
นี่ไงเขาบอกขอคู่ Yuwafern หน่อย
เอาแล้วเขาดูได้ไง
นี่ค่ะ
ครับ
ผมฉันเป็นกุมารมากเลยอะตอนเนี้ย
โอ้ย บอส spoil ว่าอะไร ไม่บอก
ห้าสิบบาทไม่เป็นไรได้ก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งไอ้ถ้วยหนึ่ง
ถ้าอยากดูก็ไปเข้าด้อมเด
พี่ทีม
มาไว้มาไว้เช็คชื่อเช็คชื่อซาลาวินเช็คชื่อ
เอ้านึกว่าลงไลฟ์แล้ว
อร่อยมาก ที่หลังไม่เอาดีนะเราไม่ใส่อันนั้นไปซ้อมอ่ะแบบเต็มเต็มอ่ะ
ถ้าใส่คือเห็นหมดแล้ว
เกือบแล้วพี่แบงค์ ดีนะไม่ใส่ไปซ้อมอ่ะ
พวกต้อมหล่อนก็เร็วมากอะ
เร็วจริงๆพี่วินเนอร์โดยเฉพาะพี่วินเนอร์นักข่าวกายภาพ พี่วินเนอร์นักข่าวกายภาพท่านหนึ่ง
นักข่าวห้าจี
มาพร้อมภาพและการวิเคราะห์ชุดอย่างเต็มที่ขนาดเห็นแค่นั้นนะ
จริง
จริงเหรอ
ยังไม่ทันขึ้นเลยนะ
ว่า
มีการวิเคราะห์
แกะเชื่อมโยง
อันนี้อาจจะหนักหรือเปล่าเอ๊ะเห็นน้องถือน่าจะชุดน่าจะใหญ่อ่า
อ่ะอ่ะ อ่าแกะเชื่อมโยงเริ่มมา
เพอเจอร์อีกแล้วเพอเจอร์อีกแล้ว
อยากมีชายแท้ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้จังเอา เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครจะมาเพอเจอร์กับเพอเจอร์
ชายแท้เขาไม่ให้แค่ก๋วยเตี๋ยวหรอก
เดี๋ยวเคลียร์เอง
ระดับชายแท้จะให้แค่ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ เข้าใจปะ
เพอเจอร์เนาะถือเอียงข้างก็จะหาว่าโพสไม่ได้ก็ต้องหาว่าหนัก
หรอ
เออ
มาหรือยังคะ
เดี๋ยวจะขอเจอวินเนอร์นะคะ
นี่ เดี๋ยวเจอแค่นี้
มาเจอหน่อย
เดี๋ยวเจอแค่นี้เลย
ยกให้ห้าหมื่น
มาหรือยังคะ เดี๋ยวเจอแค่นี้รู้เลยลนลานเลย
ขอเจอ
พี่เบนชุดสุด ขึ้นหน้าขึ้นผมตอนกี่โมงตอนนี้ช่างยังเดินทางอยู่เลย
จริงเหรอ
อยู่เซ็นลั่นทุ่นกำลังซื้อ ห่วงมะ มาแล้วจ้าอ่านั่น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 โดนโกโดนแกล้งอีกแล้วพี่เบนจัดการหน่อยตำรวจลงเลย
หนักไหมหนักมากค่ะ หนักมากอากาศหายใจไม่ค่อยจะมีเลย
ไม่ได้แก่คือว่ายืนกลางไฟนานๆแบบ ตายข้างในได้
ตายตายได้เลย
ข้าวของอะไร
เฮ้ย ทำดีค่ะ ดูช่องหนู ช่วยๆกันทำงานนะคะช่วง มีพี่พี่ เอฟ ซี
เขาเหงาแม่
หรือเขาจะเป็นไส้ศึกเธออย่าไปบอกเขานะ
แล้วก็ทำ
เขาใส่เสื้อกั๊กสีเขียว เธออย่าไปบอกเขานะเขาใส่เสื้อกั๊กสีเขียวแล้วเขาดูฉันอยู่
แก้ไง
เขามาทำจังหวัดหนึ่ง เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้าฉันเดี๋ยวฉันจะแอบเดินกินข้าวเสร็จเดี๋ยวฉันจะแอบเดินตามไปแล้วก็ไป
เอาเหรอ
spoil พี่ด้านหลังเขียนว่ารามรัก
คือฉันนะเมื่อกี้ตอนตอนที่ซ้อมอะ
ตอนเช้าได้ปลาวาฬเยอะไหมอดดูตื่นสาย
ใส่ใช่ปะใส่ไปแต่แรกกว่าจะถึง
ปลาวาฬเหรอเมื่อเช้าได้กี่ตัว
บอลลูนก็ไปรอบนึง
อุ๊ย
แล้วก็มาอีกรอบนึงพอใส่
อุ๊ยเขาเริ่มรู้ตัวแล้วเขาหันมาแล้ว
เป็นลมต้องปั๊มลม มันมันมี
อ๋อเหรอ
ปล่อยลมข้างหลังใช่คือมันเย็น
วันนี้รับอาหารจากพี่พึ่งนะคะทุกคน
อากาศเพราะว่าถ้าอยู่นานมากๆอ่ะ
พี่พึ่งส่งข้าวมันไก่ อะไรวะ บุญตรงกี่ให้
เจอคุณแนทบ้างป่ะ เจอแนทบ้างป่ะ
เขารู้กันหมดแล้วเหรออ๋อ
ยุ ยุเจอพี่แนทบ้างป่ะ
พี่แนท
พี่แนทหรือเนทวะแนท เขามาหาอยู่ป่ะ
แนท
นั่นไหน
แนทไหน
อ๋อที่บอกว่าเป็น
น้ำแข็งในทำตอนไหนเหรอคะ
เจ้าของร้านนะ
เจ้าของร้าน
เอ่อตอนนี้เขาเพิ่งให้ช่างเริ่มลงทะเบียนอยู่ค่ะ
อันนี้เหรอเจ้าของร้านอะไร
เป็นชื่อร้านอะไรอ่ะ
บุญตรงกี่
บุญตรงกี่
แต่
ข้าวมันไก่
แต่ว่า
ไม่ใช่
เวลามองอะสวยแต่ตัวฉันเองอะมองไม่เห็นไง อยู่ในบอลลูนแล้วมัน
หืม
พอเปิดไฟแล้วมันสะท้อนนะทุกคนไฟมันสะท้อนข้างในหนูมองไม่เห็น
ได้
ใครจะพูดด้วยคือต้องมาแนบแนบกับลูกโป่งนะ
รอชมเลยความปัง
ต้องตะโกนผ่านลูกโป่งนะไม่งั้นหนูไม่ได้ยิน ค่ะ เป็นของ
วันนี้ก็จะพยายามเอาชุดให้อยู่นะ
ที่เราเป็นบอลลูน
อ๋อแม่เห็นละ
คะทุกคน
ใช่
เออหายใจออกไหมข้างใน
หายหายใจออกแต่ว่าถ้าอยู่นานมากอะก็จะเริ่ม
อ่า อ๋อ
มาแล้วมาแล้วพี่จี๊บ
นิดนึง มันจะเหมือนออกซิเจนมันจะน้อยลง
ทุกคนเมื่อวานนะคะพี่จี๊บ
แต่ข้างในอะเย็น ใช่
เพราะมันมีพัดลมเป่าอากาศอยู่ปะ
พี่จี๊บเจจี๊บ
ใช่พัดลมอยู่ข้างหลังเลย
เอ่อซื้อแว่นยิบแซงให้ยุงนะทุกคน
แต่นั่นแหละพอพอเปิดไฟอ่ะ
อวยอวยพี่จี๊บเร็วพิมพ์คำว่าพี่จี๊บพี่จี๊บพี่จี๊บ
ข้างในอ่ะลูกโป่งมันสะท้อนสะท้อนไปหมดเลยจนหนูแบบจะมองไม่เห็น
อวยเลยอวยเลย
คือไม่เห็นคนเลย
อวยเลยพี่จี๊บพี่จี๊บ
เพราะว่าไฟเข้ามามันกระจาย
ใช่
อ้าว
ผ่านพลาสติก
ใช่มันเลยมองไม่เห็น
ไม่ให้จ้าเอาเหรอ
ถ้าหนูเดินเดินวันนี้แล้วแบบว่า
หยุดพิมพ์ก่อนหยุดพิมพ์หยุดพิมพ์
หนูไม่ทักใครหรือว่าใครเรียกแล้วหนูไม่หันหรืออะไรไม่ต้องตกใจนะ
หยุดคอมเมนต์ คนละจิ๊บ
ไม่ได้ยินจริงๆแบบใครยืนเนี่ยสมมติหนูอยู่เงี้ยแล้วแม่พูดมาหนูไม่ได้ยินนะ
จบหน่อย
อืม
ต้องมาแนบแนบแนบหูหนู
หน่อยละ ช็อต feel มาก ชุดใหญ่มากไหม
เพราะข้างในอ่ะได้ยินแต่เสียงพัดลม
ใหญ่มากใหญ่จนแบบว่าครูเคียงต้องเอาชุดลงอ่ะบอกว่ายูว่าเอาแค่นี้พอลูก เพราะว่า finale ไม่ได้ต้อง ตัดออกคือทำมาร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย
เวลาวันนี้วันนี้แข่งรอบชุดประจำชาติค่ะ
ชุดยูว่าเฟิร์นอะทำมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าได้ใส่แค่สิบเปอร์เซ็นต์อะคิดดูความใหญ่ของมันอะ
ประจำจังหวัด จะเป็นลมไหมคะไม่เป็นค่ะไม่เป็นแต่ว่าถ้านานมากอ่ะก็
คือล้นเวทีอะ ล้นเวทีจริงๆ
ก็เริ่มแล้วมันมันไม่มันมันจะเป็น feel แบบว่าอยู่ดีก็รู้สึกง่วงพอออกซิเจนมันน้อยลง
อายุหาทัวร์ให้กูแล้วเนี่ย
ใช่ มันจะง่วงมันจะแบบ
เดี๋ยวหาทัวร์ให้กูแล้วเนี่ยไปพูดเวอร์อีกแล้ว
ฟุบไปเลยอ่ะโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่ก็พยายามแบบ
ทำไมเสียใจ
ว่าพอพ่วงปุ๊บก็
โอ้ ยังจะเชื่ออีกเหรอแม่เปิ้ลโอ้โห
อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม ไก่ทอดพี่แบงค์คือ
แต่ว่าพี่แบงค์คืออะไร งง มีคนไม่ทันเกมยูวะแล้ว
ร้อน
นี่ให้ดูนี่ไงอ่ะเดี๋ยวให้ดู
ไก่ทอดอะไรแม่
เอ็ม จี ไอ Hall นานใช่นานแต่ว่าคือหนูหนูไม่ได้ใส่เป็นสองชั่วโมงขนาดนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง
ใบสี สีน้ำอะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเป็นสีน้ำน้ำอะ
ถ้าแบบเตรียมจากจากกรุงเทพที่เป็นคนแรกจนถึงระนองอ่ะ
สีอะไรอะสีน้ำน้ำอะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
โอเค
ชุดสวยมากทุกคนดูดิ
ชุดสวยมาก
เงาเงา อ๋ออ๋ออ๋อเป็นมือ
ปลูกหญ้าเหนื่อยเลยบ้านคนปลูกหญ้าเหนื่อยมาก
มัน
โหสวยจริงด้วยนกยูงอุ้ยเอ้า
งานเริ่มกี่โมงหนึ่งทุ่มค่ะ
เฮ้ย
ถ้าไปนมให้มันหนาวมากฮะอะไรให้มันหนาวมาก
เฮ้ย
หนูต้องแบบไม่รีบใส่ชุดอะ
เฮ้ย
หนูต้องไม่รีบใส่ ต้องรอสักพักหนึ่งค่อยใส่อะไรเงี้ย
นี่ spoil
มีคนพิมพ์ลูกสุก
spoil ชุดสวยมากชุดสวยมาก
ตอนแรก
น่ากลัวเปิดมาได้ไงแม่
เกือบขึ้นเวทีไม่ได้
เอา
เดี๋ยว TikTok เขา
เพราะมันมีชุดของคนอื่นขวางเต็มไปหมดเลย
ปิดกั้นอีกทำไง
โอ้โห
อ้อมอ้อมหลังเวทีอ่ะ
โอ้โหยูพูดมึงไม่ไว้หน้ากูเลยหรอ มึงไม่พูดไว้หน้ากูเลยหรอ
หนูในห้องมันหนาวมากของหนูข้างในอ่ะ
ใส่หมดไม่สนแม่ลูก
ปกติ ปกติปกติคืออย่างงี้ใช่ป่ะ
น่าตกใจเห็นไหม
เนี่ยพวกเธอก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ ปกติอ่ะ เขาพวก เอ ไอ มันจะจำหน้าใช่ป่ะแล้วมันถึงจะดันยอดวิวใช่ป่ะแต่คือจำหน้ากูคือ
จำหน้า
ปิดกั้นการมองเห็นเลยใช่ป่ะ
หนูว่าแล้วทำไมช่องหนูโดนบ่อย
อืม
ไอคลิปนั้นที่แม่เล่นกับหนูที่ภูเก็ตอะ
อ๋อมันจำหน้ากู
จำหน้าแม่ไงที่จะล้าน
แล้ว
งานเริ่มหนึ่งทุ่มค่ะได้ยิน
วิวอะ
จะร้านแล้วว่า
ไหมฮัลโหลฮัลโหลงานเริ่มหนึ่งทุ่ม
อืมใช่จะล้านวิวแล้ว
มันจำหน้าพี่แววแล้วว่า
จำหน้าแล้วมันก็ปิดกั้นหนูบ่อยเลยช่วงเนี้ยเพราะว่าน่ากลัว เป็นสื่อแบบอนาจารโดนปิดกั้น
หยุ่มกันแม่ลูก ก็หยุ่มกันตลอด
จริงมันก็ต้องงี้แหละ
แต่ช่วงนี้ช่วงนี้เขาเชิดใส่อ่ะอยู่อ่ะเขาเขาแบบ เขาอีกเขาเขาทำทักเขาแล้วเขาไม่แบบว่าชื่ออะไรอ่ะเขาพูดกลับมาแบบเนี้ย
ไม่หนูหนูแบบ
นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนกัน
ใครอะ
เออเนี่ยเห็นป่ะดูดิ
ออกออกไปก่อนนะคะพอดีวะ
บางทีเราก็บางทีเราก็เข้าใจอ่ะนะเขาแบบ เวลาเวลากินข้าวต้องอย่างนี้ด้วยดิเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นอย่างนี้ก่อนเร็วๆเราทำเออเวลาเดียดเราต้องทำอย่างนี้ไว้เร็วๆต้องทำอย่างนี้ไว้เร็วๆเออ
โอ๊ย เขาเฟมัด
ขอดูคนข้างๆคือใคร
นี่ไง แกมเจวีวีพี่แบงค์ รูปเมื่อกี้ชุดยักษ์แน่ๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่
พี่คะ
เป็น animal เป็น animal บายอีกเป็น animal ห้ามพูดคำว่าลัดสุด
พี่แบงค์คืออะไรอ่ะใครอ่ะ
ถ่ายคุณโบยัง ใครอ่ะคุณไซ
อุ้ยขอบคุณครับรถไฟมาแต่เช้าเลยทำดำ
ใช่
พี่แบงค์นางน่ารักนะเอ้าก็อยู่แล้วค่ะ
มีคนทายถูก
แล้วใครพูด
วันนี้พี่โยมาดูไหมอ่ะ
อ่ะพูดเลยฉันพูดได้ฟังเลย
นก อุ๊ยนกอีกละ
มาติดงานหรือเปล่า
ฉันพูดเลยว่าชุดนกยูง
เออบอกไปเถอะเนาะ
เออ
ไหนๆก็บอสลงขนาดนั้นแล้ว
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้พูดเลยก็คือชุดนกยูงค่ะ ก็คือเป็นแบบการลำแพนความสง่างามของผู้หญิง
ลำแพง อ่า
ไฮ
พอจบเลิกพูดแล้วพอ spoil แค่นี้พอนะ
แต่หนักมาก
พอ
อืมแต่เรื่องชุดรายละเอียดพี่แบงค์ไม่พูดนะแต่พูดได้เอาโอเคอยากรู้ก็ อยากรู้อยากวุ่นวายมากก็บอกเลยบอกไปเลยจบ
พอแล้วโอเคจบรู้แล้วนะทุกคน
ชาเขียวไหมกินโค้กขึ้นลง
ชุดน้องม้าไปถามไอ้เต้าม้าเลย
ตอนนี้ต้อง
ไปถามช่องไอ้เต้าม้า
อืม
ตอนนี้ต้องไอ้นี่ต้องเติมน้ำหวานเข้าไปเดี๋ยวเป็นลม
ให้น้องได้ represent
กินโค้กตรงนี้เลยแต่ข้างบนมีคนบอย
ชุดเลี่ยงมนยิ้มฉ่ำๆได้เลยจ้ะ
ยิ้มดิ ยิ้มอีก
เฮ้ยได้แล้วนะ
เออได้แล้ว
ดีกว่าเดิมเยอะมาก
รอดชีวิตเพราะคุณบอยบอกเลย
ใครใครพอดี
เข้ากองวันแรกอะเพื่อนถามว่า
เขาบอกลูกโป่งแล้วก็วิ่งไป
มึงเป็นไรวะโกรธอะไรกูวะ
ขยับปากไม่ได้
กินไปสองแก้ว
เจน้ำฝนมิสแกรนด์กรุงเทพจำได้ว่าที่ถอนตัวไปอะ
อืม อืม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 
ที่สิงห์บุรีอะเจน้ำฝนอะให้ยงแล้วเธอทำหน้าตึงใส่ฉันฉันไม่กล้าคุยกับเธอเลยยูวะวันแรกอะทำไมแกโกรธอะไรฉันวะ
นี่ถามจริงโดนเพื่อนตกบางยัง
หืม
ถามจริงโดนเพื่อนตกบางยัง
หลบตุบแม่ต้องพูดคำว่าหลบตุบ
อ๋อ หลบตบยัง
อืม ไม่มี
แล้วเลื่อนพูดแบบว่าหลาดูบ้างไหมว่าแบบเลิศจุดไหลสุยทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี เพราะว่าไม่ค่อยได้คุยแล้วก็นอน
เราดูเลยเราดูเลย
อื ม
สลบ ไม่มีเวลาได้ได้ได้ฝอยอะนึกออกปะ
หล่อเอาดี
ใช่ไม่มีเวลาได้ฝอยเลยเพราะว่ามันมันแรกๆไงมันต้อง standby
เหนื่อยเพราะไม่มีอากาศ
ๆอืม
ไม่ค่อยมีเวลาฝอย
สูดออกซิเจน
จริงอ่ะ
จริง
แล้วช่วงหลังมาเห็นฝอยเยอะเลยอ่ะ
ๆไว้ ฝอยแต่กับแม่นั่นแหละ
วันนี้พี่อาร์ตมาไหม
อือหือ อีหือมึงก็พูดเนาะ
วันนี้พี่อาร์ตมาเปล่ามาดูไหม
ยิ้มกระชากใจ
สวัสดีลูกสวัสดี
กินข้าวยัง ก๋วยเตี๋ยวจ้า
ยืนยกไหล่ทำไมล่ะลูกยกไหล่ทำไมอ่ะเออ
เออทำยกไหล่ทำไม
กินให้หมดนะ
ไม่หมดแล้วอิ่ม
ไม่แล้วมันอืดแล้วอ่ะยู
ใช่เขาให้เส้นเยอะ ตอนแรกอยากกินน้ำมันแล้วคราวนี้มัน อืดจบไม่กินแล้วปิดจบ
ไม่ได้มาไลฟ์กับพี่แบงค์บ่อยๆขอบคุณค่ะแต่งหน้ากี่โมงประมาณหกโมงเย็นค่ะ
เออ แต่ก็สบายใจแล้วแหละชุดโอเคไม่มีอะไรแล้ว
ไหมไม่ชัดค่ะไม่ชัด
มุมกล้องให้มัน
เหมือนดาราเลยพี่ยู
อืม
ดาราค่ะจบเนาะ
ก็เราพร้อมที่จะเป็นดาราสาว
หน้าผมยังไม่ขึ้นนะคะ
เราจะเป็นซูเปอร์สตาร์
หนูลูกคนคนสวยเขาแต่งอะไรก็สวยค่ะ พี่แบงค์ได้นอนไหมไม่ไม่ได้นอนค่ะ
ใส่ชุดกี่โมง
หืม
โอ้โหชุดเหรอต้องรอแบบนึงอ่ะ
จะรีบไปไหนล่ะ
แต่แล้วมองเห็นทางไหม
หันหลังชุดมาสวยนะลูก
เห็นลางๆเห็นลางๆมันจะเห็นระยะใกล้แค่ตรงนี้แค่ใกล้ๆตัว
ใครอะ ต้องเป็นพี่ๆที่ทีมเราแน่เลยใช่ไหม
ทาลิปอะไรคะ
แต่ไกลๆมองไม่เห็นมองไม่เห็น
four you two ค่ะ
มองไม่เห็นสัญญาณ
อุ๊ยเลิศไหมดีไหม
ดี four you two เห็นไหมกินข้าวไม่หลุดเลย
เออเลิศ
รอดูน้องค่ะได้เลยค่ะใครอยู่กรุงเทพก็มาดูได้นะ
ถ้าปิดไฟอ่ะมันจะมองเห็นชัดขึ้น
เพราะว่าเขาเปิดขายบัตรหน้างาน
แต่ว่าถ้าปิดไฟมันจะไม่
แต่เอาจริงๆควรมานะ
คุ้ม
คุ้มวันเนี้ย วันเนี้ยคุ้มสุด
วันนี้วันนี้เท่ากับเหมือนเสียตังค์ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าคุณ
มาดูแบบ
คุณได้มาดูความอลังการได้มาดู production
น้องอาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่อยากรับอะไร
ได้มาดูชุดสวยๆในเรา
อืม
เหนื่อย
เหล่าบรรดาดีไซเนอร์
ไปประชาชน
คือดีดีไซเนอร์ไทยตื่นเต้นกันมากวันเนี้ย แล้วหลังเวทีพี่เลี้ยงเยอะมาก คือเขาก็อยากจะ present ชุดกันนะแม่เนาะเขาทำกันมาเป็นเดือนๆอะ
ถ้าวันเนี้ยเราเบิดลงที่เนี่ยกระเทยก็น่าจะ
ห้ามพูดคำว่านี่
ไอ้มองไม่เห็นไม่เท่าไหร่
อ๋ออุ้ยโทษ
ไม่ได้ TikTok sensitive
เจ็บ สะโพก
I love TikTok I love TikTok แชร์แชร์หัวใจ
น่ารักเกิน
กดแชร์กดแชร์กดหัวใจ
ต้องพูดอย่างนี้เหรอ
กดแชร์ กดหัวใจ
กดหัวใจให้หน่อยเร็ว
ตรงสะโพกอ่ะ
วันนี้นกฉ่ำไหม
เพราะว่าเป็นชุดแบบทุกคนเห็นดาบดาบล่าง
วิ
นกก็น่าจะมากันหลายตัวอยู่
เริ่มเปิดใหม่เลยกินแล้วเปิดใหม่แล้ว
อืม
ทิ้งไว้สักพัก น้องอาจต้องการการพักผ่อน
อุ๊ยนั่งรถทัวร์กำลัง ไปดูพี่ยุ
โอ้
รถ
คุณแม่ขอบคุณค่ะ
แบบ คนเห็นดาบล่างล่างสุดแล้วใช่ไหมมันจะมีฐานใต้ไข่มุกอะ
ยื้อ
เรือเรืออะไรฉันบอกว่าชุดนกยูงค่ะ
อันนั้นแหละ
เออ
ไม่มีคนพอบอก พอพูดความจริงก็ไม่มีคนเชื่อ
เออไม่เชื่อก็อย่า
แล้วไม่พูดละเออไม่พูดละ
ไม่เชื่อก็อย่ามาถามแล้วรำคาญ
จนแบบปวดแบบสะโพกไงมันปวดสะโพกมันสะโพกใหญ่แล้วมัน
<laughs> พอแล้ว
จบ
มีกระดูก
เออ พี่พี่แบงค์ไม่
แล้ว
spoil แล้วแบบ spoil พอบอกความจริงก็เหนื่อย
ในรถอะมันปวดกระดูกทั้งสองข้างแล้วมันเดินไม่ได้ มันเดินมันเดินยกสะโพกไม่ได้มันเดินได้แค่
พอบอกความจริงพี่แบงค์ก็ไปแล้วฉันไม่คุยละ
แอมอย่างเงี้ย มันไม่สามารถแบบวุบวุบอย่างนี้ได้ได้
งอนเลยค่ะ เห็นไหมล่ะ
ได้แค่นี้เพราะว่ามันกดสะโพกเอาไว้ ถ้าหนูเดินเซเซอ่ะ
กี่โมงแล้วอ่ะพี่แบงค์
อะไรนะ
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
หนูเดินเซเซ
ซ้อมบ่ายสาม
ตอนบ่ายสาม
ไปใส่
ไปเข้าห้องน้ำเข้าอะไรเรียบร้อยอืมเตรียมตัว
เราต้องไปแต่งตัวเออเข้าห้องน้ำแล้วก็แต่งตัวไง
ตาเหลือง เออหนูบอกพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
พี่พี่กินข้าวกันหรือยัง
จะหาฟองน้ำรองเพิ่มให้
มีใครจะมาหาไหมนะ
เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเดี๋ยวเขาจะเพิ่มฟองน้ำให้
อยากเข้า
เจ็บมากอยากให้ดูแบบแดง
พูดคำนั้นไม่ได้
เนี่ยเห็นปะ
โชว์ไม่ได
น่าจะเห็นอ่ะอ๋อเห็นว่ะแดงแดงมาก
้
ตั้งบอก
มันเจ็บมากเดินไม่ได้เลย
ฮะ เสียงถึงแล้ว
หนึ่งนางบอกจะไปซื้อรองเท้าใหม่ซื้อปะวะ
ใครจะมา
ไม่ใหม่นะครับซื้อให้หนูใช่ไหม
โกหก โกหกอยากเห็นตอนแต่งหน้าไม่ได้ตอนแต่งหน้าขออนุญาตไม่ไลฟ์นะคะเพราะว่าต้องทำสมาธิแล้วก็พี่ช่างแต่งหน้าจะทำงานไม่สะดวกนะคะทุกคนค่ะ
กรอบที่แขน
อืมยูว่าจะไม่ไลฟ์ตอนแต่งหน้าเด็ดขาด
อ๋อมือถืออะ
เพราะว่าพี่ช่างแต่งหน้าจะได้ทำงานสะดวกแล้วเราเป็นเบอร์หนึ่งด้วยถ้าเรามัวแต่ไลฟ์ลำไยก็จะโดนบ่น คุณครูก็จะแบบ
คุณครูบนออกไหม
ทำไมไม่เสร็จสักทีมัวแต่ไลฟ์สดไม่โฟกัส
ต้องรอดูว่าถ้า ถ้าเสริมฟองน้ำแล้วจะดีขึ้นไหม
ใจปะเออ นี่เป็นเหตุผลที่ยูวะไม่เคยไลฟ์ตอนแต่งหน้าเลยเพราะเราเป็นเบอร์แรกเราต้อง
แต่เมื่อวานอะ เมื่อวานมาลองอะไม่เป็นเพราะว่า เขายังไม่แก้ชุด
ต้องให้เกียรติพี่ช่างแต่งหน้านิดนึงถ้าไลฟ์อ่ะมันจะยุบยิบจุบจิบยุกยิกยุกยิก
แต่แต่ปัญหาของเมื่อวานอะคือ น้ำหนักมันถ่วงหลังไปหมดเลย หนูไม่สามารถปล่อยบอลลูนได้
ใช่มันจะลำไยเราก็ต้องให้เกียรติพี่ช่างแต่งหน้าให้เกียรติ
ก่อน พอพอหนูปล่อยปุ๊บตี
คุณครูที่เขารอเราด้วยอย่าให้เขาตามเยอะ
ตีหงายหลังเลย แล้ววันนี้เขาแก้มาแล้ว
แต่งหน้าไม่เสร็จมัวแต่ติดไลฟ์หลับขึ้นหลับตามัวแต่พูดแต่คุยอย่างเงี้ยไม่ได้ทุกคน
พอแก้มาปุ๊บ หนูสามารถปล่อยมือเบาๆได้แบบไม่ต้องจับแหละแต่ปล่อยอย่างนี้เลยไม่ได้
มันไม่ได้แล้วมันจะไม่ว้าวคือมันเป็น
แต่นั่นแหละ
เป็นสิ่งที่พี่ช่างแต่งหน้าทำการบ้านมาว่าแบบ
มันจะล็อก ล็อกสะโพก แน่นขึ้นแล้วมันก็กด
จะแต่งประมาณนี้เราจะมาแบบไลฟ์ดูตลอดเวลาไม่ได้จริงๆขออนุญาตไม่ไลฟ์นะคะ
โทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยไอโฟน
อืม
สิบแปด
ไม่งั้นมันจะยากทุกคน
อ๋อสิบแปด
ถ้าไลฟ์เนี่ยก็มาคุยกันตอนนี้เราต้องเป็นจังหวะจะโคน
มาจากอนาคต กว่า ติดต่อผ่านโดเรมอนปะ
เว้นช่วงบ้างอะไรบ้างให้พี่ๆคิดถึงยุงบ้าง
เกลียดซื้อจริงไหมเนี่ย อ๋อ ไอเวอร์ ซื้อโทรศัพท์ใหม่เก่งก็เก่งไป
มีแล้ว
ฝากให้กดตะกร้าด้วยนะ ดูหน่อย อะไรหรอ <laughs> อ๋อไม่มีอะไรหรอก
ตอนนี้ก็ต้องซื้อบัตรมาดูแล้วก็เหมารถมาดูป่ะ
โอ้ยหมามีมาเหรอ
โอเค you save me
มาหอมามี
ปีที่แล้วก็หลับกันเยอะ
yeah แซ่บ
ดูไปลุ้นไปเมื่อไหร่จะเสร็จอืม
เอาเน็ตป่าป้าทำวันนี้
ที่คำของคำว่า ใจเขาจะโชว์ต้อง
อะไรนะมูกมาไหล
จบไปจัดกระดูกต่อแล้วนะ
เอฟ เอฟ
กดตะกร้าคอนแทคเลนส์กันต้องกดในช่องหลักนะกดในช่องหลักนะทุกคนยอดมันจะได้ขึ้นในช่องหลักถ้ากดตะกร้านะคะ
อยาก พี่พี่ทาผัก ไม่ใช่อะไรมีทาผัก
มาแล้ว
เขาบอกว่าทาผักของมันน่าจะดีป่าวะ ไดโนเสาร์เหรอมันแปลงร่างแล้วไดโนเสาร์มาแปลงร่างแล้ว
แค่ภาษีอยู่หลังไลฟ์สุด
อะไรนะ
โผล่หน้ามาอาฆาตอยู่หลังไลฟ์สุด
ข้างหลัง
มีคนอาฆาตค่ะเมื่อกี้
ช่องหลักไม่เห็นยังขึ้นไม่ได้ไงโดนปิดลั่นกุ้นไงคุณสรวิน
โผล่มาใหม่
ตะกร้าจะกลับมาตอนไหนอีกสองวันกำลังให้พี่นุชาแก้ให้ ทุกคนกำลังให้พี่นุชาแก้ให้ตอนนี้ช่องยุ้งละเอียดอ่อนมาก
ไม่เยอะไม่ไม่น้อย
อ๋อ
เสี่ยงต่อการปิวเลยแหละ
โอเคมันเหลือจุดแปด
ที่คุยกับทีมนะ
ใช่ครับมีมีเป็นแบบถือโชกอะไรอย่างเงี้ยทำอยู่
ยูเฟิร์นสวยๆขอบคุณค่ะงุ้ยพี่พันนาเต้ายุงเต้ายุง
What your costume for tonight?
มันเป็นมันเป็นที่
Pearl. My costume is pearl.
แพถังอยู่ที่เป็นบังคับเรือครับที่โขนเรือเขาจะเป็นคนบังคับ
อ้าว จบ จบละ ยิ้มหวานถ้าปิวอีกจะหักคะแนนใช่
ได้ได้ครับซ้อมแล้วเรียบร้อย
จะไม่ทำให้หักคะแนนละยุงยุง ตื่นเต้นไหม จะถามว่าตื่นเต้นไหมก็มีตื่นเต้นนิดนึง พี่แบงค์อีกห้านาทีเรียกหนูเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูจะลง
จ้ะ
ทุกคนมีคำถามให้เวลา คิว แอนด์ เอ ห้านาทีเริ่มเดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมตัวแล้วเข้าห้องน้ำ ควีนยุง วันนี้รอบชุดประจำชาตินะคะฝากมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครด้วยนะ อืม
กินจะกินอุ้ยหอย
เป็นสีฟ้าเออ
ลง
เสียงเข้ากล้องที่คนบอกได้ยินมันมีเรือ
เรือฮ่าฮ่าขำมันใหญ่ โอ้ยนั่นแหละประมาณนั้นรู้กันหมดแล้วแหละ เดี๋ยวทำ spoil ให้ เอ๊ะ
เถิบเข้ามา
รอดูค่ะ
<laughs> ใครอยู่ข้างหลังครึ่งหน้าน่ะ
ใครอะ
<laughs>
สวยมาก
ไหนทำท่าเก็บอารมณ์สิ
อะไรนะ
ทำท่าเก็บอารมณ์สิอารมณ์
เก็บอารมณ์เหรอ แต่งชุดไทยก็สวยแล้วรอกรี๊ด
เสียง
ได้เลยต้องกรี๊ดแรงๆแล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์เยอะๆนะยุวะเฟิร์นยุวะเฟิร์นกทมกทมเพราะว่าเราเดินคนแรกพี่ๆต้องรีบเม้นต์ไปก่อนเลยกทมกทมกทมให้มันดันๆๆโอเคป่ะ เรานัดกันก่อนนะในที่นี้เจ็ดร้อยคนดูนะ พิมพ์ไปเลยกทมกทมกทมต้องพิมพ์พิมพ์พิมพ์ขึ้นมาเลย เพิ่งมาแล้วคิดเลยจริงเหรอ
บางโมจะลงแล้ว
แคปหน่อยเร็วแคปไปลงด้อม
ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกันหลังก็จะอย่าเลย
คนเลยน่ารักจังเลยอ่ะงงมากจริง ทำไมฉันสวยได้ขนาดนี้วะแกฉันแบบ
บ๊ายบาย
<laughs> คนอันนี้เรียกว่าหลงตัวเองแล้วลูก
รอดูนะทุกคน
หลงตัวเองแล้ว
เจอกันบนเวที
โอเคเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขา ไปแล้วนะไปแล้วนะฝากเป็นกำลังจุยด้วยนะคะฝากเป็นกำลังจุยด้วยนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมูอ่ะ ใช้คุ้มจริง
มีคนโทรหาเยอะแยะเลยบ๊ายบาย
เหมือนแบบความคืออย่าง
รอยุงดูยุงด้วยนะ